ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ แดดก็เริ่มออกเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไป ไปเที่ยววัดนะครับ ก็จะไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ก็คือวัดใหญ่เองนะครับ ก็มี พระ พระพุทธชินราชนะครับ ได้ไปกราบไหว้กันนะฮะ ส่วน จุดที่ผมยืนอยู่นะตรงนี้ เป็นโรงแรมนะครับ พักอยู่ที่โรงแรมดราก้อนริเวอร์นะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำน่านเลย นี่ฮะวิวตรงนี้ ส่วนฝั่งตรงข้ามของโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์นะครับ พระราชวังจันทร์นะครับ ก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็จะเห็นอย่างที่เห็นนะฮะ ทริปนี้เป็นทริป ไหว้พระแล้วก็พักผ่อนนะ เดี๋ยวยังไงก็ตามผมมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ในตอนเช้านะฮะ ก็ ใส่รองเท้าวิ่งออกมาเดินเล่นนะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพัก แปดโมงก็ค่อยไปรับประทานอาหารที่โรงแรมนะครับ อ่า แต่ยังไงก็ ดูกันไปเรื่อยนะครับผม ไปตามผมมา อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นไปห้องพักกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดคัดคัดกรองนะครับ ก็คือว่า เวลามาสักการะพระชินราชนะครับ ก็ต้องเอ่อ ผ่านจุดคัดกรองด้านนี้ก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ผ่านจุดคัดกรองของวัดมาเข้ามาแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านแรกนะด้านหน้าเลยนะ ก็จะมีเป็นแผงพระนะเป็น ที่เช่าวัตถุมงคลนะ ก็จะมีหลายหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะชอบแบบไหนก็สักการะได้เลยนะครับ
ไปได้เลยเดี๋ยวเขียนให้ มาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะ มาเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
ระวังนะ
จะมียักษ์สองคนนะคะคอยดูแลปกปักรักษาอยู่นั่นเองสัญลักษณ์
ผมได้เข้าไปสักการะ ไหว้พระพุทธชินราชนะครับ วันนี้ก็ได้ วัตถุมงคลนะครับ ก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ องค์นี้นะ ด้านหลังก็จะเป็น สมเด็จพระนเรศวรนะครับ อันนี้ก็สวยมากฮะ ก็คือเช่า ระโบสถ์นะครับ ก็จะมีใบ เรียบร้อยนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวจะเดินถ่ายโดยรอบพื้นที่ ด้านในของวัด ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ในวัดใหญ่ๆนะฮะ ก็คือ สิ่งที่เสี่ยงโชคลาภนะฮะ ก็คือแผงขายลอตเตอรี่นะครับ ยาวเหยียดเลยครับ สิบยี่สิบกว่าล้านครับ เลือกเอาตามชอบเลยนะครับ ครับ ส่วนวันนี้ก็ได้ทำการไหว้ พระ ที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวสักช่วง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไป หาแอร์เย็นๆเดินเล่นนะฮะ จะเข้าห้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเข้าที่พักอีกที่หนึ่งวันนี้นะครับ ครับผม ขณะนี้ผมก็ได้มาถึงที่พัก ที่ที่สองแล้วนะครับ เป็นบ้านสำหรับสามท่านนะครับ ก็จะเป็นห้อง เป็นแบบแนวลอฟนะครับ แนวแบบปูนขัดมันนะ สภาพด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ฮะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะ มีพื้นที่ มีทีวี มี เตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กนะฮะ อุปกรณ์ในห้องครบครับ นี่จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ ไปกินข้าวครับ เป็นอาหารของ สายแคมป์วันนี้นะครับ <laughs> มีจอปูเกี๊ยวซ่านะครับ แล้วก็น้ำ ที่เขาขายอยู่ไปเจอมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นรสชาติยังไง ลองลองดูนะครับ กินเสร็จแล้วก็ โดดเลยครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ บรรยากาศ ห้องพักนะครับ สระว่ายน้ำเป็นยังไงบ้าง พอดีจะเดินมาเอาของ